โอเคครับฮัลโหลทุกคนนะ วันนี้เราในเกม Dead by Daylight ครับผมนะสวัสดีครับเฮ้ย ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเป็น Survival กับ perk ที่ถือว่า ป่วนฆาตกรเชี่ยๆเป็นกูกูก็ไม่เล่นนะเออเป็นกูกูก็ปวดหัวไอ้เจอ perk เนี้ยนั่นคือนี่เลยฮะ perk มา อันนี้ผมเคยอ่านอยู่นะแปลอยู่อ่า you think of fix on the อ่า killer of infect infantry by แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณคุณจะดิ้นได้อะไรนะเอฟเฟกต์ดิ้นอะคือถ้าเราดิ้นปุ๊บใช่ไหม killer มันจะส่ายไปส่ายมาทุกคนเออแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่านานมากเอ้ยเป็นถือว่าแบบเชี่ยมากทุกคนแบบ คือมึงมึงหิ้วเลยใช่ไหมแล้วมึงส่ายไปส่ายมาแบบมึงโอ้แบบโคตรน่ารำคาญไอ้ perk สตรีมเนี่ย แล้วก็อันเนี้ย killer by C hook อ่ะถ้า hook มันอยู่ใกล้ๆ killer อะประมาณ สิบหกเมตรน่ะมันจะไม่เห็นออร่า hook เว้ยเออซึ่งมันก็ถือว่ามันก็ไม่ค่อยป่วนเท่าไหร่ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยแต่ฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าป่วนหนักระดับหนึ่งเลยแต่อันนี้แค่ฟังก์ชันร้อนนะดีสุดก็ที่ผมบอกแล้วว่าทำให้ killer มันส่ายไปส่ายมาเออ killer มือใหม่คือแม่งโคตรปวดหัวเลยครับเจอเหี้ยเนี่ย เจอ perk ไอเนี่ย perk มาเนี่ย อืม แล้วก็อันเนี้ยยูยูแกนสามสิบถ้าอ่าถ้า killer อุ้มเราใช่ไหมแล้วมันตกจากที่สูงน่ะเราจะได้แบบเปอร์เซ็นต์ดิ้นไปเลยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์อืม ง่ายๆมึงดิ้นแทบหลุดไปเลยอะถ้าเซตด่านมาดีนะพวกด่านอ่า โรงถ่านปะโรงถ่านโรงโรงเรียนอะไรเงี้ยโรงถ่านโรงเรียนอะไรที่มันมีที่สูงๆอ่ะทุกคน นั่นแหละมันจะทำให้ perk มาเนี่ยเป็น perk ที่ใช้ได้ดีแล้วกัน แต่มันจะเกลียดแค่มันจะเสียเดียวคือมันแพ้ด่านพวกหอไอหอไอไม่ใช่หอคอย ไอเสาที่มันติดกันไอพวกหลุมหายใจไม่ออกไอ พวกฟาร์มอะไรเงี้ยที่มีเสาเยอะๆน่ะอืม ก็ถือว่าเป็น perk ที่ใช้ได้ดีนะ ส่วน perk เนี่ยผม ว่ามัน มันไม่ค่อยได้ใช้แต่มันก็พอได้อยู่นั่นคือ perk ลบออร่าไปคน คือความจริงอ่ะถ้าเจอไอ้พวก ไอ้ killer ที่เอา perk สายสายอ่านออร่าน่ะมันจะทำให้แบบชนะทางพวกนั้นไงมันจะไม่เห็นออร่าเรา แต่ก็มันมีแค่สาม stack มาให้เลยนะช่วงเราต้นเกม และเราสามารถเก็บ stack เพิ่มได้นั่นคือเราต้องอยู่ใกล้ๆ killer และได้รับเสียงหัวใจสามสิบวิอืมมันจะให้หนึ่ง stack ส่วน perk ที่เหลือผมก็อธิบายมาแล้วนะพวกเนี้ย ไอ้บงสาคณาญาติกับไอ้อะไรนะบิไลท์อ่ะเออไลท์ ก็ประมาณนี้แหละนะโอเคไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเราจะได้ใช้ไหม perk เนี่ยเพราะว่าผมก็จุกเก่งเอาเรื่องนะอืมเก่งไม่เก่ง rank เก้าอ่ะ <laughs> rank เก้าครับ โอเคออกมา เกมแรกฮะดูดิ จะไหวไหม <laughs> perk มา perk ที่นั่นแหละนะ ข้าพเจ้าแนะนำเลย perk ที่ป่วนอ่า killer ที่โคตรเลยเลยผมระบาย ตัวขวัญตัวขวัญทุกคน อยู่แถวนี้แหละอยู่ทรง ต้องเกิดมาเลยตรงนี้ เอ๊ะอยู่ใกล้ๆด้วย อุ้ยเหี้ย เจ็ดสองอืมเจ็ดสิบสองฮะเจ็ดสิบสอง อะไรน้องอะไรอะไรอะไรนั่นน่ะเนี่ย ฮะตุ๊ตุ๊ตุ๊ไม่ได้เรียกจ้ะ นั่นน่ะแน่ทำไรทำไร ทำไร อันนี้จะฮึบอยู่ไหมอืม เจ็ดสองแล้วครับเจ็ดสอง สามเจ็ดสี่เจ็ดห้า อู้ชิดชิบหายละอืมเกือบแล้วกูอุ้ย ไปละยาวๆโอ้โหเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสาม หมุนหลังห้าหมุนหลังอุ้ยเชี่ย ไม่เอ้ย ครับ อืมไม่ได้แดกจ้ะ อืมอะไรอะไร นั่นนั่นนั่นต้องใส่ไอ้นี่มันจะแบบนั่นอะไรเป็นไร อะตะตะเตอ ช่วงแว็บ อุ้ยเหี้ย ไปสัตว์ล้มหน้าเสาด้วยกู เอาดิรอขวานหมดนะ เรียบร้อยสว่างเอ้ยอุ้ยตุ๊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 อู้ เจ้า ไม่ได้แดก พี่เมียน อะไรน้องอะไร เป็นไรอีหนู อุ้ยชิดชิด อืม อืมเป็นไร อะไรจ้าอู้ยังไม่ได้สีเขียวของฮอกไกโด เนี่ยเนี่ยมันไม่มีขวัญเลยนะจากส่ง พี่จ้ะ ทำไรน้อง ไม่มีขวัญนะลาลาบายไม่มีขวัญ ไหม อะไรล่ะนะ วนอะไรล่ะนะลูก ชิวๆฮะทุกคนชิวๆนั่นน่ะโอ้ ผ่านไหมล่ะ แล้ว แล้วแล้วแล้ว แล้ว อืม เจอแมสคอมโบเข้าไป นั่นแน่ เอื้อไอสัตว์ เป็นไร ชอบว่างั้นพวกนี้ เอาไม่เห็นเสาสวย ดัน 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 มาดี เออไม่ทันเรียกว่า อ่ะแล้วคุณเฝ้าอีกแล้วอ่ะสามเครื่องแล้วนะสองเครื่องแล้วนะ เอาดิเอาดิ ชิวๆอ่ะ อินดี้เลย ไม่เป็นไรเราจุกตัวนี้ได้เลยอ๋อแล้วเพื่อนนั่ง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูเนี่ย ไอ้โซไม่ใช่โซโล่ยังหรอกเล่นคนเดียวก็เป็นอย่างเงี้ยสภาพไอ้เหี้ย ไม่ปั่นฟงไม่ปั่นไฟกัน โอเค โอ้ สมไป ไปแล้วสวัสดีเพื่อน เฮ้ย ไม่ได้แดกจ้ะ ไปแล้วฉีกยาวๆฮะ ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ โห ตามมาถึงนี่เลยว่ะ โอ้โหมันตามมาเลยว่ะ อืมไม่ได้แดกจ้ะ ทำไมน้อง ทั้งวัน อืมไม่ได้แดกจ้ะช้าไป อืม ทำไมจ๊ะ ทำไรชิวๆน้องชิวๆเป็นไร อยู่ได้ทั้งวันน่ะ เดี๋ยวนี้นะน้อง ทั้งวันนะ อุ้ยชิต โอ้โหได้แค่สองเครื่องทุกคน ความจริงอ่ะมันต้องได้มากกว่านี้เว้ยเฮียยังไง เล่นเดี่ยวก็นี้แหละ ขนาดกูเฝ้าจุกให้ขนาดเนี้ยมันได้แค่สองเครื่อง นี่แหละทุกคนแม่ง โคตรกระโหลกโปยเลยที โอเคมาเกมที่สอง ด่านเดิมอีกแล้ว ทำไมกูชอบได้ด่านนี้วะ ตอนนี้เราเจอ Nurse ครับผมนะ Nurse Calling The Nurse The Nurse ซึ่งมันน่ากลัวกว่าไอ้มันน่ากลัวน้อยกว่าระบายนะว่าเราผมผมว่า วงเล็บถ้าถ้าเจอคนไม่ช่ำ นั่นมันมาแล้ว เนียนก่อนนะเนียนก่อนเนียนเนียน น่ามาแล้ว แอบตรงนี้เลยฮะตรงนี้ตรงเนียนสุดแล้ว เนียนสุดอ้าวเรียบร้อยโดนทานาโนด้วยทานาหนึ่ง อืม มันไม่แม่นเหรอ โดนน้องวิ่งตึง ตัวตัวตัวเรียบร้อยเนียนฮะ เพราะว่าฆาตกรมันไล่ล่าคนเดียวฮะอืม อ่าบลิงบลิงมั่วฮะจังหวะนี้ ได้แต่ไอ้ไวท์แซฟิล นี่เป็นไงวิชาละอื้อหือ ฟินฟินจุกจุกไป เนส ไอสัตว์ยัง ยังไล่คนเดิมอยู่เลยเนี่ย ยีนี่ยังไม่เสร็จ อืม อ้าวแล้วมันมาไงจังหวะนี้ อ้าวอะไรวะเนี่ย อืม อ๋อไม่มี นึกว่ามีของดี อืมบอดี้บ็อก เจ็บสองหน่อย อ้าวตุ๊ อ่าเรียบร้อยลม มาเนี่ยมาเนี่ย ฮัลโหล มาเนี่ย ก๊อกก๊อก <laughs> อะไรเป็นไร อืม ไปเลยจ้าอู้หูไม่ได้ วิ่งมาดิวิ่งมาดิว้ายวิ่ง เออไม่ได้คลิปเลยทุกคน ได้คลิปยากมากคนนี้ เขาว่าหนึ่งเลย ผมล้มยากครับอืม พอดีล้มยากถ้าไม่ซ้ำเอาพี่ไม่ลงออกมาแล้ว อืมไปละไปไล่อีกหนึ่งละ เจ็ดสองฮะเจ็ดสองเอาเอาเอาเนาะเอาเนาะอืมอืมโอ้โหอย่างตึง อย่างตึงฮะจังหวะนี้ไล่ฮะเอาแล้วดิเจนไล่ ดิเจนหลอกฮะจังหวะนี้อือหืออือหือกูทำอะไรกูเนี่ย อืมแล้วจังหวะนี้เอาแล้วรีเจนหลอกฮะเอาแล้วฮะรีเจน รีเจนว่าไงอืม เออซ้ำหน้าไปหนึ่งดอก บอดครับบอดบอดบอด จังหวะนี้บอดไปหนึ่งดอกฮะ อ่าแล้วจังหวะนี้รีเจนไล่ฮะเป็นไง <laughs> มันกูปั่นตรงนี้มันไม่มีใครสังเกตโอ้ยเชี่ยละ เจ็ดสองอุ้ยเชี่ยไม่ทันโอ้ยเหี้ยจบละ อืมอะไรเป็นไร จะไล่พี่เหรอน้อง ก็มาดูปุ๊บ แต่ความจริงถ้าจะเอาคลิปนี้ให้แบบดีๆนะ อืมอะไรเป็นไรเป็นไร อืม คือถ้าจะเอาคลิปนี้ดีๆนะกูควรลงเว้ยเออ ผมควรล้ม <laughs> ถ้าจะให้คลิปนี้มันสมบูรณ์นะเอามันไล่มาแล้ว อืมเป็นไรเป็นไร วิ่งใส่เลยอ่ะ กูไม่ยอมลากไปหาเพื่อนนะบอกให้ โอเค เอาดิ เป็นไรน้อง พี่ได้ทั้งวัน เจอพี่ได้ทั้งวัน อืม อ่าอ่า ผ่าดกูแล้ว <laughs> เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองเจ็ดสาม เป็นไรจ๊ะ โอ้โหไม่หลอกไฟเลยนี่ ไม่หลอก อะไรเป็นไรลูก อ่ากูหลงไฟว่ะเออแต่แต่โอ้โหมีการหลอกฟงหลอกไฟ อ่าเจ็ดเจ็ดสิบสองเข้ามา อ่านั่นน่ะเนี่ยรีบใจร้อนไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม อ่ะแต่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 อ้าวไปไหนอะนั่น หืม เอ้าโอ้ไม่ลงมา อะไรวะ โอ้กดล้มไม้แล้วนะทุกคนเมื่อกี้ อะไรวะไม่เห็นขอให้ไม่เสาอ๋อไม่เห็นเสาสวย ใช่ไหม ใช่ไม่เห็นเสา ใส่ฮะต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธิต้องมีสมาธิโอ้เห็นเสา โอ้จบแล้ว โอเคแต่ถือว่าก็เห็นนะทุกคนนะว่ามันดิ้นมันดิ้นยาก เดี๋ยวนะเฝ้า จริงปะเนี่ย เอา <laughs> เอาไม่เห็น คนที่ไม่เห็น อ่าโอ้ยไปแล้วหนึ่งดอกฮะ ทำไรลูก จุดสองฮะ อ้าวเต้าไม่ได้แดก <laughs> กวนตีนอยาก อยากจะกวนตีน เอาไหมล่ะ อืมเอาอะไรล่ะนะ ตีแบบบลูทูธเอาสตันยาวฮะ มีคนสตันยาว นี่จ้ะฮิวต่อหน้าฮะหยามหยาม ไงจ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มึงหลุดเกมเลยเหรอเอาไงอ้าว <laughs> มึงหลุดเลยเหรอ เอาอะไรล่ะนะ อย่าบอกนะออกจากเกม มึงเอาจริงดิ โอ้โหออกเหรอ อืม เอ้า อะไรพ่อหนุ่ม จุดสอง อืมไม่โดน โถอะไรวะ เอาดิ ก็มันดิวุกวุก กูจุกห้าเครื่องเฉย อ้าวอะไรเนี่ย มันออกเกมเหรอทุกคน เฮ้ย อ้าวออกเกมจริงด้วย ตายแล้วพ่อหนุ่ม อืมเปิดเครื่องเลยเรา เปิดเปิด อืมไม่จุกห้าเครื่องเฉย ไป อยู่ดีก็จุกห้าเครื่องเอ้ยเจ็ดสองก่อนอุ้ยโดนโอ้ยโดนเฉยวะ <laughs> จุกห้าเครื่องเฉยอยู่ดี อยู่ดีก็จุกห้าเครื่อง แต่เปิร์กมาทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันช่วยได้เยอะอยู่ ไม่ห้านาทีเองทุกคนคิดเอา ไอ้สัตว์เซิงปั่นโคตรไวดู ไม่มี perk อันนั้นอ่ะไม่มี perk ช่วยให้ปั่นเครื่องไวนะทุกคนดูดิ แค่ห้านาทีนะทุกคน แม่งปั่นอย่างไวเฮียสุดเกินเซยเฮีย นั่นแหละทำไมฆาตกรถึงต้องเอา perk กั้นเครื่องมาไหนดูดิ มีใครทำอะไรยังดูดูดิพอกูจู้ให้เฮีย มันออกหรือเปล่าอยากรู้กันล่ะ ไหนดูดิ ยังเหรอนึกว่าออกละ อยากรู้ว่ามันออกหรือเปล่า อ่าอย่างนี้ออกไปหนึ่งคน อ๋อไม่ออกเฉย ออกเถอะโอเคออกไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ออกนะอยากดูว่ามันออกมันฆาตกรโอ้โห ยึดเข้ดวงอย่างดี อะอะไรนะ อ้าวแค่นี้ เอา <laughs> โอ้ยไม่ออกง่ายๆด้วยนี่ ไปฮะเออ ไหนมันออกหรือเปล่าฆาตกร อ้าวไม่ออกว่ะอืมฆาตกรไม่ออก <laughs>